สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกับกันอีกแล้วนะคะ แล้วก็ข้างๆนะคะ คุ้นเคยกันเป็นอย่างดี สวัสดีอาจารย์โก้ค่ะ
สวัสดีครับอาจารย์โก้ ศุภกร นอนทำนายครับ
ค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาพูดถึงเป็นดวงวาไรตี้เนาะเป็นคลิปสั้นๆนะคะทำนายดวงชะตาว่าราศีใดบ้าง
อืม
ที่จะหมดเคราะห์หมดโศก
อืม
มีแต่ความรวยรับแต่ความปัง ดวงที่เคยซวยเนี่ย กลับมารวยรับทรัพย์
อืม
มีราศีอะไรบ้างคะอาจารย์
ได้ครับเดี๋ยวจะขออนุญาตเปิดไพ่สดๆให้ทุกคนได้เห็นกันเลยนะครับผมทั้ง12ราศี
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวเราจะมาคัดกรองกันว่ามีราศีไหนบ้างที่เข้าข่ายในเรื่องของความรวยความปังฟ้าเปิดชี้ช่องทางรวยกันบ้างเอออ่ะ
หลังจากนี้จะดวงดีดวงปังกันแล้ว
ได้ครับ
นี่หยิบกันสดๆแบบนี้ 12 ราศีนะคะ
สดๆเลยครับ
จากที่ผ่านมาเมื่อช่วงแบบต้นปีกลางปีที่ผ่านมาอาจจะบางราศีอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยฉันเจอแต่เรื่องไม่ดีกำลังจะหมดกำลังใจและครั้งนี้มาดูกันว่าราศีไหนที่แบบไฟจะลุกโชนขึ้นมา ความรวยจะเข้ามาหาชีวิตจะได้มีแต่ความปังนะคะแอบลุ้นด้วย <laughs> แอบลุ้นด้วย
แอบลุ้นนะครับ ตัวอาจารย์โก้เองก็ลุ้นเหมือนกัน <laughs>
<laughs> แอบลุ้นด้วยนะคะ นี่แบบนี้ มาดูกันนะคะ
อาขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว
เจอแล้ว
อะ ครับ
มีทั้งหมด4ราศี
ใช่
มีราศีอะไรบ้างคะอาจารย์
ราศีแรกคือราศีเมษ
ค่ะ
ราศีถัดมาคือราศีเมถุน ตามมาด้วยราศีสิงห์และปิดท้ายด้วยราศีพิจิก อืม
อาจารย์คะไหนพูดหน่อยค่ะว่าแต่ละราศีเนี่ยความรวยความปังเป็นยังไงบ้างคะ
อย่างนั้นมาเริ่มกันที่ราศีเมษเลยเนาะต้องบอกได้เลยว่าเป็นช่วงเวลาที่ฟ้าเปิดนะชี้ช่องทางรวยจริงๆรวยในที่เนี้ยนอกเหนือจากการรวยด้วยทรัพย์สินและเงินตราแล้วเนี่ยยังรวยไปด้วยความสุขสุขใจสุขสันต์ที่ได้ทำในสิ่งที่ตัวเองรัก
ค่ะ ค่ะ
แล้วเราสามารถเอาดีกับสิ่งที่เราเลือกได้ เพราะฉะนั้นเราจะรวยด้วยและมีความสุขด้วย
หุยดู happy อ่ะดูแบบยิ้มกว้าง
ใช่
ราศีที่2ค่ะอาจารย์เป็นราศี
ราศีเมถุน
ค่ะ
อันนี้จะรวยคนละแบบกับราศีเมษนะน้องกัน สำหรับราศีเมถุนเนี่ยจะรวยแบบว่าสิ่งที่เราฟูมฟักมาในอดีตมันเริ่มส่งผลแล้วใครที่ลงทุนเอาไว้เก็งกำไรไว้มาแล้วแหละระยะเนี้ย
ค่ะ
รอยยิ้มเปื้อนบนใบหน้าแล้ว ถือได้ว่าลงทุนคือผลประกอบการดีมาก ดีไม่พอสามารถเสริมสร้างรากฐานสู่ความมั่นคงทางการเงินได้เลย
หุย
เอ
เหมือนแบบว่าลงเสาเอกบ้านมั่นคงและแบบกำลังจะก่อร่างสร้างบ้านอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
อ ใช่ มั่นคง ใช่
มาที่ราศีที่3ค่ะอาจารย์ราศี
ราศีสิงห์
ค่ะ
ราศีสิงห์นี่ก็รวยคนละแบบเหมือนกัน
อืม
รวยเสน่ห์เมตตามหานิยม
เออ
เงินที่เข้ามาเนี่ยจะมีสายเปย์ มีผู้หลักผู้ใหญ่ มีสปอนเซอร์ที่พร้อมจะ support แล้วให้โอกาสเรา
ค่ะ
ทำให้เรามีช่องทางในการหาเงินเพิ่มมากขึ้น ก็ถือว่าเป็นการรวยที่ดีอีกแบบหนึ่ง
เออ
เออ
มีแต่เรื่องปังๆมีแต่เรื่องดีๆมาที่ราศีสุดท้ายเลยไหมคะ
ใช่ แล้ว ถูกต้องแล้วทุกราศีนี่คือรวยคนละประเภทเลยนะน้องการ
อา
สำหรับราศีสุดท้ายเนี่ยราศีพิจิกจะเป็นการรวยที่ตรงกับคำถามข้อนี้ที่สุด
อา
พอน้องการถามว่าโอกาสใหม่ฟ้าเปิด โอกาสมาถึงเพราะว่าเทพพระอาทิตย์หรือเดอะซันปรากฏขึ้น เมื่อปรากฏเมื่อไหร่กาลเวลาใช่ความสำเร็จก่อเกิด เพราะฉะนั้นไม่ว่าคุณจะทำอะไร หยิบจับอะไรเงินก็จะเข้ามาและเข้ามาแบบหลากหลายทางด้วย
โอ้โฮ
นอกเหนือจากนี้เมื่อเข้ามาเยอะก็ต้องเก็บให้เป็นใช้ให้เป็น คุณนี่คือระดับเศรษฐีต้นๆในอนาคตเลย
หุยชาวพิจิกจะได้เป็นเศรษฐีหน้าใหม่ป้ายแดง
ใช่
เรียกได้ว่าดวงดีดวงปังดวงเฮงมากๆเลยสำหรับ4ราศีนี้นะคะ
ครับ
ยังไงถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้กับช่องดวงD ด้วยแล้วก็อาจารย์ขาฝากช่องทางของอาจารย์นิดนึงค่ะ
ครับ ครับผม สามารถติดตามอาจารย์โก้ ศุภกร นอนทำนายนะครับ ได้ที่แน่นอนทางเพจดวงD นะครับผม แล้วก็ช่องทางส่วนตัวแฟนเพจ Facebook โก้ ศุภกร หรือ Instagram TikTok ใช้ชื่อว่า Master Go _โหราครับ
ยังไงก็ขอให้4ราศีที่อาจารย์โก้ได้พูดถึงนะคะร่ำรวยรับทรัพย์รับเงินรับโชคลาภกันนะคะส่วนราศีอื่นๆก็ไม่ต้องเสียใจไปนะคะก็ใครที่ดูคลิปนี้ก็ขอให้รวยแล้วก็รับโชครับทรัพย์เช่นกันค่ะเดี๋ยวไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ